สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับเอ๋ยอีกครั้งกับรายการ Wealth Navigator ค่ะ รายการที่เปรียบเสมือนกับเข็มทิศที่จะช่วยให้ทุกคนไปถึงแผนเป้าหมายทางการเงินได้ เพราะว่าเรามีตัวช่วยที่ดีมากๆค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็มีแขกรับเชิญคนพิเศษของเอ๋ยอีกแล้วค่ะ วันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ พี่เบิร์ดชยธรธันนิเทศค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เบิร์ดก็เป็นอีกหนึ่งนะคะ Financial Advisor ของ FINNOMENA นะคะ วันนี้ก็จะมาให้คำปรึกษาเรานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนการเงินเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่ามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เขาบอกมาเลยว่าตอนนี้คน Gen Y เนี่ยเกิดปัญหาเนาะก็คือแบบว่าเริ่มผ่อนรถกันไม่ไหว
อืมครับ
จำนวนมากแบบมากๆเลยนะคะ
ครับ
ก็กำลังจะกลายเป็นหนี้เสีย
เห็นในข่าวด้วยเหมือนกันนะครับที่ FINNOMENA ก็เคยออกข่าวให้ฟังตอนเช้าด้วยเหมือนกัน นะครับ
ในรายการอะไรนะคะ
Morning Brief ครับ
ตอนนี้เนี่ยคนที่ผ่อนรถยนต์อยู่นะครับเริ่มมีประเด็นข่าวมาแล้วฮะมีแนวโน้มนะครับที่รถยนต์จะถูกยึดเพิ่มมากขึ้นครับ
พอเห็นข่าวนี้ทั้งคู่
<clears throat>
รู้สึกไงกับข่าว
เคยรู้สึกว่าไม่แปลกใจเท่าไหร่ เพราะว่าเอ๋ยก็เป็นหนึ่งใน Gen Y ใช่ไหมก็รู้สึกว่าการออกรถคนในยุคนี้มันง่ายมาก
อืม
มันมีทั้งโปรผ่อน 0% โปรแบบช่วยผ่อนอะไรแบบนี้ บางทีเราไม่ได้คิดถึงเลยว่าเราจะเก็บเงินไว้ก่อน
ถ้ามีเงินก้อนแรกก้อนเดียวเนี่ยก็สามารถถอยรถได้แล้วนะครับบางเจ้านะดาว 0%เนี่ยไม่ต้องมีเงินดาวเลยก็สามารถเอารถออกมาได้เลยนะครับเห็นข่าวว่าคน Gen Y ผ่อนรถไม่ไหวเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้รู้สึกว่าตื่นเต้นอะไรเพราะว่าจริงๆก็เคยมีเพื่อนนะครับที่เคยผ่อนรถไม่ไหวด้วยเหมือนกัน
โหดีมากเลยค่ะ อย่างนี้พี่เบิร์ดช่วยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมคะ
Okay. คนที่มีปัญหานะครับบางทีผ่อนไม่ไหวเนี่ยเขาก็จะเริ่มผิดนัดชำระใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขสำคัญอย่างหนึ่งครับก็คือเขามีสิทธิ์ในการขาดผ่อนชำระ3งวดติดกันงวดที่4เนี่ยเขาจะถึงเกณฑ์ที่จะต้องโดนยึดรถแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยแบบว่าจะต้องเลี้ยงงวดนะครับว่าทำอย่างไรดีที่เขาจะไม่ผิดนัด3งวดติด
อารมณ์แบบไม่ให้มันฟันหลอเกิน3 ซี่ใช่ไหมก็คือแบบต้องพยายามจ่ายเลี้ยงไปแบบนี้
อ่าใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วอันนี้เป็นวิธีที่แบบเป็นยังไงคะรู้สึกว่ามันแก้ปัญหาได้ไหมคะ
มันก็พอแก้ปัญหาได้เพราะว่าถ้าเกิดคนมันต้องใช้รถเนาะในการ
ค่ะ
ทำงานหารายได้อะไรพวกเนี้ยก็ยังพอใช้ได้แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วอะครับ
นั้นเดี๋ยวเรามาดูสถิติข้อมูลของเครดิตบูโรนะคะ ตอนนี้เรามีหนี้รถยนต์นะคะ รวม 2.6 ล้านล้านบาท ข้อมูลจากไตรมาส 1 นะคะ ปี 2566 ค่ะ มีสัญญาเงินกู้รถยนต์รวม 3.5 แสนบัญชี 53% ของสัญญานี้นะคะ ก็เป็นของ Gen Y นั่นเองค่ะ
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะ วงเงินกู้นะคะ ก็จะอยู่ใน 500,000 ถึง 2 ล้านบาท
ครับ
ก็เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีหนี้เสียที่เป็น NPL เนี่ยนะคะ แล้วประมาณ 6.9% ไม่ได้เยอะอยู่
ดูไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับเนี่ยถ้าเกิดดูในภาพนี้นะครับเราจะเห็นว่าบัญชีของเงินกู้เพื่อการซื้อรถเนี่ยครับสัดส่วนเนี่ยเป็นของ
ซื้อรถ
Gen Y เนี่ยเยอะมากเป็นพิเศษนะครับก็คือเกินครึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเรามาดูอีกภาพหนึ่งเนี่ยกราฟด้านซ้ายเนี่ยครับที่บอกว่าเป็น
ค่ะ
Gen Y เนี่ยจำนวนเงินค้างชำระไม่เกิน90วันเนี่ยก็คือกลุ่มคนเลี้ยงงวดเนี่ยแหละเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยกราฟมันพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับจำนวนเงินก็เช่นกันค้างชำระเกิน 1-90 วันเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆข้างบนเนี่ยเส้นสีแดงเนี่ยคือจำนวนที่เป็น NPL
เป็นเสียไปแล้ว
อยู่ในระดับที่แบบ
อ่า
กลางๆไม่ได้พุ่งขึ้นอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆเนี้ยมันเป็นตัวเลขที่สัญญาณที่ไม่ค่อยดีกับระบบเศรษฐกิจ
ก็คือถ้าเราไปสังเกตเฉพาะตัวเปอร์เซ็นต์ของ NPL เนี่ยอาจจะดูไม่น่าห่วงเพราะแค่ 6.9% แต่จริงๆแล้วถ้าเรามาเจาะลึกอย่างที่พี่เบิร์ตเอาให้เราดูเนี่ยก็คือจะพบว่ามันเป็นแบบเห็นถึงปัญหาแล้วแต่ตอนนี้คนกำลังแก้ปัญหาด้วยการเลี้ยงงวดไปเรื่อยๆ
ใช่ อ่า ใช่ใช่ครับ
พี่เบิร์ดเรื่องนี้เอ๋ยเคยเห็นแบบผ่านๆในFacebook อะไรอย่างนี้เนาะว่ามันจะมีกลุ่มที่แบบผ่อนไม่ไหวแล้วผิดนัดชำระหนี้เราอาจจะต้องมีการคืนรถบวกส่วนต่างบางคนอ่ะเขาก็จะมีความกังวลตรงนั้นโดยการแบบว่าไปโพสต์ขายแบบให้ฟรีเลยแล้วหาคนมาผ่อนต่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า อ่าครับจริงๆมันก็มีวิธีสำหรับคนที่อาจเจอปัญหาแล้วก็ผ่อนไม่ไหวจริงๆอะครับเขาก็สามารถไปติดต่อสถาบันการเงินนะครับเพื่อจะขอคืนรถให้กับสถาบันการเงินไปเลยนะครับซึ่งวิธีการอย่างเงี้ยก็จะทำให้คนที่ทำสัญญาเงินกู้เนี่ยไม่ได้เสียเครดิตด้วยนะครับ
ส่วนตัวพี่เบิร์ดเองเนี่ยพี่เบิร์ดมองว่าปัญหาต่างๆเหล่านี้เกิดจากอะไรบ้าง
อืม มันเกิดอย่างเดียวเลยครับก็คือเราเนี่ยไม่ได้วางแผนค่าใช้จ่ายเรื่อง การใช้รถ
อืม
เราไม่ได้คิดก่อนเลยว่าการไปซื้อรถเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายคงที่ที่จะต้องจ่ายทุกๆเดือนเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าให้หนี้เป็นการขับเคลื่อน
อ่า อืม
<laughs> หนี้อะเรียกหาเราแต่ว่าเราอะไปคิดเองอะครับว่าเราจะหารายได้มาจ่ายหนี้ทีหลังอย่างเงี้ยมันเป็นปัญหาอย่างนี้นี่แหละ
ประสบการณ์ของเอ๋ยเลยเนาะก็คือเริ่มซื้อรถอะคือเราก็มองแค่ว่าเราผ่อนไหวแน่นอนในเรื่องของค่างวดพอได้รถมาจริงๆแล้วอะค่ะค่าใช้จ่ายแฝงคือเยอะมากๆมันแบบยิบย่อยไปหมดไม่ว่าจะเป็นแบบอ่ะค่าน้ำมันเนี่ยเราอาจจะคิดแบบรอบคอบแล้วนะแต่มันยังไม่จบ
อืม ไม่พอ
ค่าจอดรถค่าแบบ maintenance ค่าประกันบางคนเนี่ยที่เขาแบบวางแผนการเงินดีๆแล้วแบบ conservative มากๆก็อาจจะบอกว่าต้องลองผ่อนลมก่อนด้วยเนาะลองซ้อมผ่อนก่อนผ่อนบ้านผ่อนรถหรืออะไรที่มันเป็นสินทรัพย์ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าจะสามารถผ่อนได้จริงไหมลองผ่อนจนแบบมั่นใจแล้วถึงจะค่อยไปซื้ออย่างนี้ถ้าเป็นในแบบมุมของพี่เบิร์ดเลยพี่เบิร์ดคิดว่าเราผ่อนรถหรือว่าซื้อสดไปเลยดีคะ
อืม อืม ครับ <laughs> จริงๆอะชอบซื้อเงินสดครับไม่ต้องไปเสียดอกเบี้ยดอกเบี้ยของการผ่อนรถเนี่ยมันเป็นดอกเบี้ยที่ fix ไว้แล้วด้วยเราไม่สามารถจะโปะได้แต่ว่ามันเป็นไปได้ยากไงแบบว่าซื้อรถคันหนึ่งเสียเงินเป็นล้าน
ถ้าเกิดสมมุติมีลูกค้ามาปรึกษาพี่เบิร์ดค่ะว่า
อืม
จะตัดสินใจซื้อรถสักคันนึงเนี่ยนะคะตามหลัก
ครับ
personal finance เนี่ยเรามีคำแนะนำยังไง
เริ่มต้นเลยนะครับก็คือต้องถาม ความในใจให้ชัดๆก่อนนะครับว่าจริงๆเนี่ยจำเป็นแล้วจริงหรือเปล่า
อืม อืม
ถ้าเกิดเขาบอกว่าเอ้ยมันมีความจำเป็นแล้วจริงๆเนี่ยมันแปลว่าเขาคนเนี้ย ตัดสินใจที่จะเพิ่มค่าใช้จ่ายของตัวเขาเองแล้วเขามีความสามารถในการผ่อนได้มากแค่ไหนเขาเรียกว่าคนที่จะมีสุขภาพทางการเงินที่ดีอะครับมีหนี้ได้นะครับคนเรามีหนี้ได้แต่ว่าจะต้องเป็นหนี้ที่อยู่ในระดับที่เป็นสุขภาพที่ดีก็คือเงินเดือนนะครับมีรายได้มาเท่าไหร่เนี่ย
อืม
เราไม่ควรจะมีหนี้เกิน
40%
40% สมมุตินะว่าเรามีกำลังจ่ายประมาณเดือนละ 6,000 ทำสัญญาเงินกู้ 72 เดือนนะครับ
อ่า
ดอกเบี้ย 3.5% ดาว 10%เท่านั้นเองเนี่ยราคารถที่เหมาะสม 470,000 บาท เป็น mindset เริ่มต้นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะดูความสามารถของเราให้ชัดเจนก่อนนะครับก่อนที่จะไปเลือกรถ
อืม ค่ะและสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าความรู้ที่เรามามอบให้วันนี้ค่ะจะช่วยให้ทุกคนสามารถผ่อนรถได้อย่างสบายใจแล้วก็ไม่ต้องมีความกังวลแล้วก็ไม่เกิดปัญหาแบบนี้แน่นอน
คือจริงๆแล้วนะครับตัวที่จะทำให้เรามีหนี้ผ่อนรถได้อย่างสบายใจเนี่ยมันคือจำนวนงวดที่เราสามารถผ่อนไหวถูกไหมครับทีเนี้ยจำนวนงวดที่จะผ่อนไหวเนี่ยมันมาจากอะไรบ้างมันก็มาจากเงินดาว
อืม อ่า
ซึ่งถ้าเกิดเรามีเงินดาวที่มากเพียงพอครับมันก็จะทำให้ยอดเงินกู้ของเราเนี่ยน้อยลงค่าผ่อนในแต่ละเดือนเนี่ย
ได้น้อย
ได้น้อยลงนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือดอกเบี้ยก็จะน้อยลงด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
mindset สำคัญในการเตรียมเงินผ่อนก็คือเราจะต้องเตรียมเงินดาวให้มากเพียงพอนะครับมีไอเดียสำคัญเลยนะครับคือจริงๆคนขับรถเนี่ยครับเราไม่ได้ขับรถคันเดียวตลอดชีวิตต้องเตรียมเงินไว้สำหรับซื้อรถคันที่2เพราะฉะนั้นเนี่ยคันแรกเนี่ยมันเป็นคันที่เราอยากจะได้เร็วๆเนี้ยอาจจะสัก2ปีหรือ3ปีข้างหน้าเนี่ยครับเราอาจจะเตรียมแค่เงินดาวก่อน
อืม เงินดาว
อีก10ปีข้างหน้าอีก20ปีข้างหน้าเนี่ยเรามีระยะเวลามากเพียงพอในการเตรียมเงินซื้อเงินสดได้แล้วถ้าเกิดเราเก็บเงินลงทุนได้อย่างเป็นระบบระเบียบเรียบร้อยเนี่ย เราจะได้ผลตอบแทนจากการลงทุนมาช่วยจ่ายค่ารถด้วย
เพราะว่าถ้าเกิดระยะเวลายาวเรามีเงินแล้วเอาไปวางถูกที่ในระยะเวลาที่พอเหมาะนะคะก็จะช่วยให้เราถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น
นะครับ ใช่ ใช่ครับถูกต้องครับ
โอเค ก็วันนี้นั้นเดี๋ยวเราไปดูแบบแผนแรกกันก่อนเลยตอนนี้ตื่นเต้นแล้วนะคะแผนแรกก็คือเราแบบอยากจะหาเงินดาวน์ก่อนเนาะสำหรับรถคันแรกของเรา
ครับ <laughs> ครับ ครับผมโอเคเราก็เข้ามาที่เครื่องมือ Goal Navigator นะครับเป้าหมายแรกเนี่ยก็คือเราเก็บเงินดาว
ค่ะ
300,000 นะครับเราก็เลือกประเภทแบบ Expense นะครับ เพราะว่าเราจะถอนเงินครั้งเดียว
อืม ก้อนเดียว
ก้อนเดียวนะครับ
ไม่ได้เป็นงวดๆเนาะ
อันนี้จริงๆมันมีตัวอย่างอยู่แต่ว่าของเราเป็นแบบพิเศษเราก็เลยต้องคัสตอม
อ๋อก็คือสามารถ create เป็นแบบของแต่ละคนได้เลย
ครับเราใส่ชื่อก่อนนะรถคันแรกนะครับ
อ่า
เป้าหมายแรกตรงนี้เราอาจจะต้องอยู่ในระดับ need หรือ want เงินลงทุนเริ่มต้น 50,000 นะครับแล้วก็สมมุติเราจะต้องเก็บให้ได้
อืม
300,000 ใช่ไหมครับต่อเดือนเนี่ย 5,000 เราถอนแบบครั้งเดียวนะครับก็เลือกเป็นแบบ
ครั้งเดียวอะค่ะ
once นะครับ withdraw target เนี่ยก็คือเป้าหมายที่ว่าเราอยากจะถอนเงินดาวของเรา
300,000
300,000 300,000 บาทนะครับ ต้องกำหนดเป้าหมายด้วยใช่ไหมครับว่าเราจะเก็บเงินดาวภายในกี่ปีก็มากำหนดวันที่นะครับว่าอีก3ปีข้างหน้านะครับก็คือปี 2026 นะครับเอาสักประมาณเดือน
อ่า 26
กรกฎาคมแล้วกันนะครับ
โอเคค่ะ
ทีนี้เนี่ยเราตั้งใจเก็บ 300,000 เนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยเราก็ไม่ต้องคิดนะครับก็กำหนดเป็นนั้นไปนะครับ
ไม่ต้องคิด แผนของเรา
ทีนี้ออกมาปุ๊บเนี่ย เขาก็จะบอกว่าการเก็บเงินเริ่มต้น 50,000 บาทกับเดือนละ 5,000 เนี่ยมีความเป็นไปไม่ได้ <laughs> คือจริงๆตัวระบบเนี่ยเขาน่ารักมากเลยคือเขาก็จะแนะนำว่าจริงๆเมื่อกี้เราแค่
เรา
5,000 เองใช่ไหมครับก็บอกว่าลองเพิ่มเป็นสักเดือนละ 6,800 บาทได้ไหมอย่างเงี้ยครับเราลองทำตามวิธีที่เขาแนะนำนะครับโอเคใส่รายเดือนขึ้นเป็น 6,800 บาทนะครับเนี่ย
อืมขึ้นมาแบบเยอะมาก
ขึ้นมาก็คือมีโอกาสทำได้สำเร็จนะครับถึง 71% เลยนะครับเนี่ย
โอเคใจชื้นขึ้น
ใจชื้นขึ้นเราโอเคมีตังไปดาวน์รถแล้วนะครับ
ก็จะมีแบบหลายวิธีที่ให้เลือกได้ด้วยเนาะว่าแบบอะไรที่เหมาะกับเราแบบเพิ่มเงินต้นเพิ่มเงินผ่อนระหว่างงวดหรือว่าจะแบบว่าขยายระยะเวลา
ครับ คืออันเนี้ยเป้าหมายของเราแค่3ปีเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรจะเก็บเงินอยู่ในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงมากเกินไปนะครับ
อืม
เป้าหมายเราสั้น
อ่า
เราก็เลยต้องอยู่ในสินทรัพย์ที่ ไม่มีความเสี่ยงนะครับซึ่งตัวโปรแกรม Goal Navigator เนี่ยเขาก็จะมีพอร์ตการลงทุนแนะนำให้เราด้วยนะครับสำหรับแผน3ปีข้างหน้านะครับเก็บเงิน
อ่า
300,000 เนี่ย เราก็แนะนำพอร์ตประเภท P2 ก็จะมีสัดส่วนของ กองทุนรวมตราสารหนี้เนี่ยมากกว่าปกติถึง 80% นะครับแต่ก็ยังมีอีก 20% เนี่ยในการไปหาผลตอบแทนในหุ้นได้ด้วยเช่นกันคือจะสังเกตได้ว่าตัวโปรแกรม
อืม
Goal Navigator ครับเขาก็จะมีการคำนวณว่าเวลาที่เราเข้าใกล้เป้าหมายของเราคือ3ปีตัว Goal Navigator เนี่ยเขาก็จะลดความเสี่ยงของพอร์ตลงด้วยเช่นกันืจาก P2 เหลือ
อ ม
P1 เอง
ที่หนึ่งก็คือเสียงแบบน้อยเลยใช่ไหมคะ
น้อยมากๆนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดในปีนั้นเนี่ยเรายังมีความเสี่ยงสูงอยู่เนี่ยแล้วมันเกิดแบบตลาดไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แทนที่เราจะได้ถอนเงินออกมาดาวน์รถเนี่ย มันจะถอนไม่ได้นะครับ
อืมอืม
แต่ทีนี้อันนี้ก็คือเป้าหมายแรกก็คือการเก็บเงินดาวน์รถนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ที่เราบอกใช่ไหมครับว่าอีก10ปีหลังจากที่เรามีรถคันแรกแล้วเนี่ยเราก็อาจจะเตรียมเงินไว้สำหรับซื้อรถ
อืม อืม
คันที่2แบบเงินสดเลยนะครับเหมือนเดิมเลยก็คือตั้ง expense นะครับเลือกที่
Expense อีกเหมือนเดิม
custom ระดับความสำคัญของแผนเนี่ยเราอาจจะลดลงมาเป็นระดับ wish เริ่มต้นลงทุนวันนี้นะครับเอา
ลงเงิน
200,000 แต่ก็เป็นระดับ wish เนาะแบบได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับทีนี้ก็ถอนครั้งเดียวแล้วเราก็โอเคตั้งเป้าหมายไว้ที่ 1,500,000 นะครับทีนี้10ปีข้างหน้ามันคือปี 2033 นะครับเราก็ตั้ง 1,500,000 เลยเนาะเราไม่ต้องคิดเงินเฟ้ออะไรแล้วนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูเป้าหมายที่2เนี่ยเทสลาในฝันที่เป็นจริงเนี่ยความเป็นไปได้คือจะกลายเป็นความเป็นไปไม่ได้คำแนะนำเพิ่มเติม
ทางเลือกแรกก็คือเหมือนว่าเรา 5,000 ไม่พอนะคะอาจจะต้องมี
ครับ
DCA เพิ่มในแต่ละเดือนนะคะเป็น 8,800 อ่ะ
ครับมีความเป็นไปได้ถึง 62% เลยนะครับ
อืม
ในการที่ว่าเราจะเก็บตังค์ให้ได้ 1,500,000 บาทภายใน 10 ปีนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัว Goal Navigator เนี่ยก็ออกแบบพอร์ตการลงทุนให้เราด้วยนะครับเรามีระยะเวลาลงทุนเนี่ยค่อนข้างนานระดับ
โอ้
10 ปีนะ
อืม
มันก็เลยทำให้ตัว โปรแกรมเนี่ย แนะนำการลงทุนที่มีความเสี่ยงมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเวลาเรามีความเสี่ยงมากขึ้นผลตอบแทนก็จะ มากขึ้นตามขึ้นไปด้วยใช่ไหมคาดหวังว่าจะดีขึ้น
คาดหวังว่าจะดีขึ้น อันนี้คือแบบกระเด้งมาเยอะเหมือนกันนะคะจาก P1 เมื่อสักครู่เนาะแผนเมื่อกี้
ใช่
P1 P2 อันนี้เป็นแบบ
ครับ P9 ตัว
P9
Max เลยนะครับ
ตัวแม็กเลยนะคะ
เขาก็มีเหตุผลของเขานะเพราะว่าเรื่องของระยะเวลาในการลงทุนนี่แหละครับสถิติก็คือถ้าเกิดเราลงทุนในหุ้นแล้วมีระยะเวลาลงทุนมากเพียงพอเนี่ย
วัฏจักรเศรษฐกิจ
โอกาสขาดทุนใช่วัฏจักรเศรษฐกิจด้วยโอกาสขาดทุนก็น้อยลงไปด้วยนะครับ
แล้วก็กระจายมาอย่างดีแล้วแหละ
ใช่และที่สำคัญนะคือมันไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้พอร์ตเนี้ยตลอดไปนะครับทุกๆ6เดือนเนี่ยตัว Goal Navigator แล้วก็ FA ที่ดูแลเนี่ยครับก็จะมีการติดต่อเข้าไปด้วยเช่นกันในการมารีวิวพอร์ตตรวจสอบคุณภาพว่าการลงทุนที่ผ่านมา6เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเราควรจะปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้างนะครับมีการดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดเวลาเราแบบไม่ได้ทิ้งกันตลอด กัน
อันเนี้ยคือเครื่องมือที่ดีเนาะแต่ว่าคนที่จะคอยแนะนำแล้วก็คอยให้ทำให้ลูกค้าเข้าใจนะคะดูแลก็จะเป็นอะไรที่แบบควบคู่ไปด้วยกัน
ครับอันนี้ลองมาดู Wealth Path นะครับสำหรับเป้าหมายเทสลาในฝันนะครับก็คือเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะมีการที่เราใช้พอร์ตการลงทุนความเสี่ยงสูงเนาะ P9 พอเราเข้าไปใกล้เป้าหมายแล้วเนี่ยพอร์ตก็จะลดความเสี่ยงลง
มาสัก P3
P3 อะไรแถวๆนี้นะครับ มันมีคำถามอันนึงที่ลูกค้าชอบถามผมมากเลยนะครับก็คือให้น้องเบิร์ตดูแลเนี่ยถ้าพี่เบิร์ตไม่อยู่เนี่ยแล้วพอร์ตการลงทุนของเขาจะทำยังไงนะครับซึ่งจริงๆ Goal Navigator เนี่ยมันช่วยแก้ปัญหาเรื่อง FA ไม่อยู่ด้วยนะครับก็คือ FA คนใหม่ที่เข้ามาดูเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามันมีการเซตเป้าหมาย set goal แบบนี้อยู่สามารถทำงานต่อเนื่องได้เลยนะ
เราคิดมาทุกอย่างหมดแล้วแหละทั้งตัวแบบว่าเครื่องมือนะคะที่จะดูแลรวมไปถึง FA ที่จะคอยดูแลแนะนำต่างๆด้วยนะคะ
ครับ ทีนี้เรามี2เป้าหมายแล้วใช่ไหมครับเป้าหมายแรกคือการดาวน์รถเป้าหมายที่2ก็คือซื้อรถเงินสดนะครับเราลองมาดูตัวสรุปข้างบนนะครับเนี่ย
ค่ะ อ๋อมันจะรวมแผนมาให้เราเลย
ใช่มีการดูว่ามูลค่าการเก็บเงินลงทุนของเราเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างในแต่ละช่วงเวลานะครับซึ่งถ้าจะมองดูดีๆแล้วเนี่ย3ปีข้างหน้ารถคันแรกใช่ไหมครับณวันนี้เราก็จะเห็นว่าเราเก็บเงินสำหรับรถคันแรกได้ประมาณ 307,000 นะครับแต่ว่ารถเทสลาเนี่ยเราก็เก็บได้ตั้ง 570,000 แล้ว
570,000แล้ว
570,000 แล้วนะครับปีถัดไปเนี่ยเราก็เริ่มมีการถอนเงินใช่ไหมจะสังเกตเห็นว่าแท่งสีน้ำเงินเนี่ยมันจะหายไป
หายไปเพราะว่าเรา expense ออกมาเรียบร้อย
ใช่ expense ออกไปแล้วมันก็จะเหลือส่วนที่เป็นเงินสำหรับเทสลาในฝันของเรานะครับ เราก็ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับจนถึงปี 2033 เป้าหมายของเรา เราก็จะมี 1,560,000 กว่าๆด้วยนะครับ ในการไปซื้อรถเงินสดเลยนะครับเราลองคำนวณเงินดีๆนะลงทุนเริ่มต้น
ได้
200,000 เก็บเงินเดือนละ 1,800 ใช่ไหมครับ จะแปลว่าเราเนี่ยไม่ได้เก็บเงิน1,500,000นะ เราเก็บตังค์น้อยกว่านั้นนะครับ
อืม
แต่ว่ามันมีผลตอบแทนจากการลงทุนเนี่ยมาช่วยเรา
อ๋อ
ข้อดีสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือระหว่างทางในการลงทุนเนี่ยครับ สภาวะเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับ
อา
ตัว Goal Navigator เนี่ยที่ Franklin Templeton เขาจะ Asset Allocation ไว้ให้เราเนี่ยมันจะเหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันตอนนั้นๆด้วยนะครับแล้วก็
อืม อา
FINNOMENA เองเนี่ยก็คัดสรรกองทุนที่เหมาะสมกับสัดส่วนการลงทุนของ Franklin Templeton ด้วยเช่นกันครับคือ
เป็นกลางที่สุดแล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดในช่วงเวลานั้นได้ค่ะเชื่อว่านะคะหลายๆท่านดูคลิปนี้แล้วนะคะจะเห็นว่าอย่างฝันที่เป็นจริงของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีแผนที่ถูกต้องเนี่ยเราอาจจะแบบทำให้เป็นจริงได้ยากเนาะแต่ว่าวันนี้ด้วยเทคโนโลยีต่างๆแล้วก็ FA ก็จะช่วยให้เป็นจริงได้นะคะในสัปดาห์นี้นะคะเราพูดถึงในเรื่องของรถไปแล้วอีกโปรหนึ่งที่เอ๋ยเชื่อว่าใครๆก็อยากมีนะคะก็คือบ้านนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะมีการวางแผนในการผ่อนบ้านยังไงได้บ้างห้ามพลาดเลยนะคะแล้วก็ถ้าอยากดูอย่าลืมนะคะกดไลค์กด Subscribe นะคะคลิปนี้ของเราไว้นะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันอยากรู้ต้องมาดูในคลิปหน้ากันนะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้นะคะเอ๋ยแล้วก็พี่เบิร์ดนะคะต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมค่ะแล้วก็ถ้าเกิดวันนี้ใครชื่นชอบพี่เบิร์ดนะคะเดี๋ยวพี่เบิร์ดทิ้งวาไปให้หน่อยได้ไหมคะ
ครับ โอ้ได้เลยครับยินดีเลยครับก็ผมก็จะมีเว็บไซต์ครับชื่อ MS Planner นะครับมีเว็บไซต์ก็สามารถ
อืม
ศึกษารายละเอียดข้อมูลต่างๆในเว็บไซต์ได้นะครับแล้วก็มี Line Official ID ด้วยนะครับรวมถึงเพจ
อืม
Facebook ด้วยครับให้ค้นหาคำว่าเรื่องเงินเรื่องใหญ่ให้วางแผนก่อนนะครับการเงินมีปัญหาปรึกษาพี่เบิร์ดได้เลยครับวางแผนก่อนนะครับ
ใช่ อืม โอเคค่ะก็วันนี้พวกเราก็ขอบคุณพี่เบิร์ดนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยเดี๋ยวยังไงเจอกันใน episode หน้าไปดูเรื่องบ้านกันนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
คุณเป็นอีกคนใช่ไหม ที่มีความฝัน มีเป้าหมายในอนาคตที่คุณต้องการ ส่งลูกเรียนต่างประเทศ มีบ้านพักตากอากาศไว้พักผ่อนกับครอบครัว มีเงินสักก้อนไว้ดูแลพ่อแม่ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในวัยเกษียณ ถ้ามีเงินเหลือก็อยากซื้อรถในฝันสักคัน แต่การวางแผนการเงินและการลงทุนให้ประสบความสำเร็จ ก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่าย การบริหารจัดการเงินลงทุน ติดตามพอร์ต การบริหารความเสี่ยงท่ามกลางสภาวะตลาดที่ผันผวน ไม่รู้ว่าควรลงทุนอย่างไรดี เมื่อสถานการณ์ทางการเงินและความต้องการเปลี่ยนไป ให้ FINNOMENA Goals Navigator เพิ่มโอกาสในเป้าหมายของคุณให้กลายเป็นจริง ด้วยเทคโนโลยีวางแผนการลงทุนและจัดพอร์ตระดับโลก ที่พัฒนาร่วมกับ Franklin Templeton องค์กรที่บริการด้านการวางแผนการลงทุน และบริหารสินทรัพย์ให้กับนักลงทุนทั่วโลกมายาวนานกว่า 7 ทศวรรษ FINNOMENA Goals Navigator รองรับการวางแผนแบบ Multi Goal Multi Priority ให้คุณลงทุนแยกตามเป้าหมายที่หลากหลาย ครบจบในที่เดียว พร้อมจัดลำดับความสำคัญ ช่วยให้คุณจัดสรรเงินลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด แผนการลงทุนมุ่งเน้นความสำเร็จของเป้าหมายหรือ Success Driven ช่วยแนะนำเงินลงทุน ระยะเวลาลงทุน และพอร์ตการลงทุนที่เหมาะสมให้ในแต่ละช่วงเวลา และสำคัญที่สุด ระบบจะพร้อมดูแลแบบ Lifetime Planning ที่จะคอยอยู่กับคุณไปตลอด สามารถออกแบบ ปรับเปลี่ยน และติดตามแผนการลงทุนให้เหมาะสมกับสภาวะตลาดหรือความต้องการของคุณได้อยู่เสมอ ให้คุณได้มีแผนการลงทุนที่ออกแบบมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ พร้อมที่ปรึกษาการลงทุนคอยดูแลเคียงข้างคุณอย่างใกล้ชิดตลอดเส้นทางการลงทุน ให้ทุกความฝันของคุณเป็นจริงได้ ตอบโจทย์ทุกเป้าหมาย ครอบคลุมทุกไลฟ์สไตล์ ด้วย FINNOMENA Goals Navigator สำหรับที่ปรึกษาการลงทุน พาลูกค้าไปถึงทุกเป้าหมาย ด้วยเครื่องมือที่ให้คุณดูแลลูกค้าได้อย่างมืออาชีพ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้แล้ววันนี้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ finnomena.com/goalsnavigator